ผมอยากเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ สิ่งที่เขาทำนะครับผมเห็นเขาทุ่มเทกับมันในการทำธุรกิจออนไลน์ของเขานะครับแบบสุดๆนะครับ ผมเคยดูไลฟ์ของเขานะครับ เขาไลฟ์ของเขาเนี่ยแปดชั่วโมงนะครับแต่พลังงานของเขาไม่เคยตกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มาจ้างเขาไลฟ์นะครับเขาก็ทำมันแบบสุดๆจริงๆนะครับ แล้วก็ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ พอเขาประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์แล้วเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับสิ่งที่เขาทำนะครับคือ เขารักในสิ่งที่เขาทำแล้วก็ เขาทำมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับ นี่คือบทเรียนใหญ่เลยนะครับว่าเขาเนี่ย ทำมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆทุ่มเท แล้วก็ ไม่มี กั๊กนะครับทำมันแบบเต็มที่จริงๆนะครับนี่คือสิ่งนี้นะครับทำให้คนประสบความสำเร็จได้ จากการที่รักในสิ่งที่ทำแล้วก็ทำมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับ แล้วก็พอเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขายังออกมาช่วยเหลือผู้คนนะครับ หนึ่งเอาสิ่งเอาของข้าวของไปแจกให้กับผู้คนยากไร้นะครับตาม สลัมทั่วไปนะครับเอาอาหารไปแจกเอาข้าวของไปแจกนะครับ ผม ขอชื่นชมเขานะครับ กับการทำสิ่งนี้ ของแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็ สิ่งที่มันโด่งดังนะครับตอนนี้ก็คือเขาเนี่ย ไปช่วยเหลือแล้วก็เอาข้าวของไปแจกบนดอย แล้วก็มีผู้คนออกมาโจมตีเขาเยอะแยะมากมายว่าทำไมถึงไม่ทำแบบนั้นทำไมต้องทำแบบนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเขา มีจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ถ้าผมเป็นเหมือนเขานะครับผมก็อยากทำแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่เขาทำผมขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ ผมมีเงินผมอยากทำแบบเขาเช่นเดียวกันเขาคนนั้นคือ พิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ เป็นต้นแบบให้กับผู้คนได้เขาเป็นคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รักสิ่งที่เขาทำ คารวะครับ